ดูด่วนดังสุดในโลกบอล7สีนัดชิงสนามแตก fever จริงๆคนดูหลัก40ล้านขณะที่ทีมชาติไทย เรียกตัวอิคลาส ปรเมศแทนธีรศิลป์โฟแบร์ปิดท้ายชลบุรี FC โคตรใจสุดๆชนะบุรีรัมย์ได้สำเร็จเกิดอะไรขึ้นติดตามในคลิปนี้ครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับคลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหาแนะนำนี่เลยนะครับเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ช่วงแรกผมขอเก็บตกควันหลงศึกฟุตบอล7สีกันหน่อยอย่างที่ทราบว่านัดชิงชนะเลิศเนี่ยโอ้โหเป็นที่พูดถึงไปทั่วทั้งประเทศไทยนะครับคุณผู้ชมนอกจากบรรยากาศในสนามที่ต้องบอกว่าสนามแตกของจริงนะครับแฟนบอลเข้ามาชมกันแบบล้นหลามสุดๆกลายเป็นที่พูดถึงขณะที่ไทยรัฐเนี่ยยังพาดหัวข่าวใหญ่ๆเป็นข่าวหน้าหนึ่งประจำวันนะครับเรียกได้ว่าบอล7สีเนี่ยแรงจริงและล่าสุดมีการอัปเดตนะครับถึงช่องทางการถ่ายทอดสดนอกจากในสนามจะ มหาศาลแล้วใช่ไหมนอกสนามคนยังดูเยอะนะครับและเป็นประวัติศาสตร์ของโลกนะครับการถ่ายทอดสดบอลตอเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยมีคนดูทะลุถึง 1.6 ล้านวิวกลายเป็นยอดชมสูงสุดระดับโลกในหมวดกิจกรรมกีฬาแซงไลฟ์ขายของของเจนนี่ที่เคยทำไว้ 1.2 ล้านวิว โหดจัดคุณผู้ชมนอกจากนี้เนี่ยทางฝั่งช่อง 7 ยังมาเปิดเผยว่ายอดชมออนไลน์พร้อมกันหรือทุกช่องทางเนี่ย 4.2 ล้านคนแล้วก็ยอดรวมแล้วเนี่ยปรากฏว่าบอล7สีนัดชิงเนี่ยมีคนดูถึง 45 ล้านวิว นี่คือยอดที่มหาศาลมากนะคุณผู้ชม โหดจัด ทั้งในสนามและนอกสนาม กระแสแรงสุดๆโหมากกว่าทัพช้างศึกทีมชาติไทยอ่ะเห็นได้ชัดว่า บอล7สีนี่คือกระแสแรงจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยก็อยากจะต่อยอดกระแสแรงแบบนี้เนี่ยไปยังไทยลีกไปยังทีมชาติไทยให้คนมาดูกันเต็มทั้งถ่ายทอดสดทั้งดูในสนามนะ นะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นช่วงที่บอล7สีเนี่ย fever จริงๆก็จับตาดูอนาคตของนักเตะชัยนาทที่คว้าแชมป์นักเตะหมอนทองที่ สร้าง story ที่สุดยอดมาถึงรอบรองชนะมาถึงรอบชิงชนะเลิศแล้วสู้ได้สุด ดูว่าอนาคตของน้องๆเขาเนี่ยจะเป็นยังไงต่อก็เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องหมอนทองวิทยานะน้องเตวรากรหรือใครหลายๆคนรวมไปถึงน้องๆชัยนาทเติบโตมาอยู่ในเส้นทางฟุตบอลอาชีพให้ได้นะครับคุณผู้ชมอย่างหมอนทองเนี่ยกามาก็บอกว่านักเตะที่ ดึงมาเนี่ยโอ้โหมีทักษะความสามารถแต่ก็ต้องมาปรับให้เข้ากับระบบบอล11 คนก็เป็นกำลังใจให้กับน้องๆทุกคนแล้วกันนะครับสู้ต่อแล้วก็ไปเป็นนักบอลอาชีพติดทีมชาติไทยได้ในอนาคตนะครับจากนั้นขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่กันหน่อยล่าสุดอย่างที่ทราบมีการ ถอนออกไป2คนนะครับหลังจบไทยลีกสุดสัปดาห์นี้เนี่ยนักเตะเจ็บอย่างโฟแบร์นั้นยอดสังวานเจ็บจากเกมที่ลำพูนเจอกับประจวบก็ต้องถอนออกไปล่าสุดพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาก็เจ็บในเกมที่แบงคอกบุกเสมอการท่าเรือก็ต้องถอนตัวโอ้โหอดเห็นพี่มุ้ยในนามทีมชาติไทยเลยนะแต่ก็ไม่แปลกใจหรอกสภาพร่างกายของพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาตอนนี้ อาการบาดเจ็บมันก็จะมาเรื่อยๆเพราะอายุเขาเยอะขึ้น ก่อนหน้านี้ถอนไป3นะรวมสุพรรณทองสงด้วยสุพรรณทองสงเนี่ย ฮัสซันไปเรียกชินภัทรลีออกมาล่าสุดเนี่ยมีการยืนยันแล้วนะครับว่า2นักเตะที่จะมาแทนที่ของธีรศิลป์กับ โฟแบร์อนันต์ยอดสังวานน่าสนใจคนที่มาแทนที่ของธีรศิลป์ก็คือเจ้าฟ้องปรเมศอาจวิไลนะครับศูนย์หน้าจากจูบิโลอิวตะที่จริงๆฟ้องก็มีโอกาสจะติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในชุดนี้อยู่แล้วนะแต่ใน 23 คนนั้นไม่มีชื่อแต่เมื่อธีรศิลป์เจ็บ ฮัสซันก็เรียกปรเมศกลับมาซึ่งเดี๋ยวปรเมศจะเดินทางกลับจากญี่ปุ่นเลยนะครับแล้วก็มาสมทบกับทีมชาติไทยชุดใหญ่พร้อมที่จะเป็นตัวเลือกในแนวรุกในนัดที่เจอสิงคโปร์แล้วก็ไปเยือนศรีลังกาปรเมศโอเค อีกหนึ่งคนที่แฟนบอลอยากเห็นและเขามาแล้วคืออิคลาสสันหลนนะครับปีกจากพีทีประจวบวัย 20 ปี เล่นดีมากกับประจวบในช่วงหลังนะครับทั้งยิงทั้งจ่ายแล้วก็เล่นดีกับทีมชาติไทย U23 อายุ 20 ปีแต่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยม ล่าสุดเนี่ยจากซูเปอร์สตาร์บอล7สีนะคุณผู้ชม ติดทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วครับอิคลาสยินดีกับน้องมันด้วยนะของจริงครับยิ่งเล่นยิ่งดียิ่งพัฒนาตัวเองได้ตลอดก็สมควรที่จะติดทีมชาติไทยและฟอร์มแบบนี้ ถ้าเกิดว่าแนวรุกทีมชาติไทยน่าสนใจปีกซ้ายมีอิคลาสกับสุประโชค หน้ามีปรเมศจูศูนย์ซับเบลมีธีรศักดิ์เผยไม้แล้วก็สุประชัยใจเด็ดวันนี้จะมีการรายงานแล้วก็เก็บตัวฝึกซ้อมเป็นวันแรกนะครับคุณผู้ชมก็จะฝึกซ้อมประมาณ3วัน วันที่10 11 12แล้วก็จะอุ่นเครื่องกับทีมชาติสิงคโปร์ในวันที่13ซึ่งเป็นแมตช์ที่ฮัสซัน จะต้องเปิดตัวให้สวยเรียกความมั่นใจก่อนจะไปเยือนศรีลังกาในวันที่18ก็เป็นอีกหนึ่งแมตช์ที่น่าดูรอติดตามรับชมนะครับแข่งขันในวันพฤหัสที่13พฤศจิกายนที่ธรรมศาสตร์สเตเดียมเวลา 1 ทุ่มครึ่ง บัตรเข้าชมยังเหลือเยอะมากๆอยากให้แฟนบอลชาวไทยไปดูกันที่สนามนะครับ ไปให้กำลังใจนักเตะทีมชาติไทยกันแต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปที่สนามเนี่ยก็มีถ่ายทอดสดให้ดูหลายช่องทางเลยทั้ง TrueVisions ไทยรัฐแล้วก็ BG Sport สะดวกช่องทางไหนก็ดูช่องทางนั้นแล้วกันนะครับนะก็เดี๋ยวรอดูอยากเห็นฟอร์มอิคลาสนะผมเชื่อว่าติดในครั้งนี้เจ้าตัวได้รับโอกาสเล่นแน่ๆในเกมกับสิงคโปร์ได้ลองเลย ในเมื่อเด็กมันพร้อมและเรียกมา ก็พร้อมลงเล่นกับทีมชาติไทยชุดใหญ่เลยอันนี้น่าสนใจเป็น line up ยุคที่ฮัสซันเรียกมาเนี่ยน่าติดตามนะสำหรับ 23 ผู้เล่นที่จะลุยฟีฟ่าเดย์รอบนี้เป็นกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยนะครับนี่ก็อัปเดตทีมชาติไทยประมาณนี้จากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับคุณผู้ชมคู่บิ๊กแมตช์ที่ผมได้นั่งดูเต็มๆคือเกมที่ชลบุรี FC นะครับเปิดบ้านเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสิ่งหนึ่งที่ยอดเยี่ยมคือกระแสแฟนบอลที่ชลบุรีสเตเดียมนะครับถึงแม้ว่าชลบุรี FC อันดับอาจจะยังไม่ค่อยดีนะแต่ในเมื่อนักเตะชลบุรีวิ่งสู้ขนาดนี้ ไม่แปลกใจที่แฟนบอลชลบุรีจะเข้าไปให้กำลังใจนักเตะกันเยอะมากเต็มความจุของสนามชลบุรีสเตเดียมนี่แหละคือแรงผลักดันที่ดีให้กับนักเตะฉลามชลซึ่งชลบุรีภายใต้การคุมทัพของโค้ชเฮงก็วิ่งสู้เล่นเอาซะบุรีรัมย์เหนื่อย แล้วก็ออกนำไปก่อนด้วยจากฟาลิงเกน หลังจากนั้นเนี่ยมันก็เกิดช็อตดราม่า2ช็อตทั้งช็อตที่เลสลี่อัปโบเนี่ยโดนใบแดงแล้วก็ลูกของโบลิงกิ ที่ไปปะทะกับซูแล้วก็ยิงเข้าไป โดนไม่ให้ประตูโดนลิฟต์ใช่ป่ะซึ่งเอาจริงๆผมไปถามนักบอลมาหลายๆคน ลูกใบแดงย่ำเนี่ยอันนี้มันพอเข้าใจได้ มันก็ยังมีจังหวะอันตรายแต่ที่ทั้งแฟนบอลและโค้ชไม่เข้าใจคือจังหวะที่โบลิงกิ กับซูอ่ะเขาบอกว่ามันก็เป็นการปะทะกันปกติ ลูกเนี้ยผู้ตัดสินน่ะให้ฟาวง่ายจริงๆขนาดพี่แชมป์ศิวรักษ์ยังแบบ ก็ต้องยอมรับมันเป็นช็อตที่ฟาวง่ายจริงเพราะฉะนั้นเนี่ยโอ้โหน่าเสียดายแต่ชลบุรี FC ก็อย่างที่บอกว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือไม่ว่าผู้ตัดสินจะตัดสินยังไงอ่ะสมาธิเขาอยู่ในเกมที่สนามตลอดโค้ชเฮงแบบ ผมชอบโค้ชเฮงอย่างหนึ่งคือเขาให้นักเตะโฟกัสในสนามแล้วก็จริงครับเล่นดีมากก็ได้ 2-0 จากโบลิงกิยิงสวยมากลูกนี้ไม่ล้ำหน้าชัดเจนนะครับถึงแม้ว่าบุรีรัมย์จะตามตีเสมอ 2-2 แต่ชลบุรี FC สันติภาพจันหง่อมยิงอย่างสวยแล้วก็มาได้จุดโทษปิดท้ายชนะ 4-2 ชื่นชมสปิริตของชลบุรี FC นะครับวิ่งสู้ทุกคนวิ่งได้ยอดเยี่ยมมากเล่นเอาใจแฟนบอลสุดๆชนะเกมนี้ทำให้โมเมนตัมของชลบุรี FC ดีขึ้นเยอะไม่ต้องไปลุ้นข้างล่างแล้วกลับขึ้นไปอยู่ครึ่งกลางตารางยอดเยี่ยมมากยินดีกับ3แต้มของชลบุรี FC ส่วนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้โหนักเตะแลแบบ เฉยๆเยอะนะ แล้วมาร์คแจ็คสันคุมทีมมาผมยังไม่ได้รู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงอะไรเยอะ แล้วก็เกมมันแลอึดอัดอ่ะ คือถ้ามีบิโซลี่เหนื่อยบุรีรัมย์ตอนเนี้ย ผมว่าบุรีรัมย์อาจจะต้องปลุกอะไรสักอย่างนะตอนเนี้ย แต่บุรีรัมย์ก็ยังนำเป็นจ่าฝูงนะครับแต่ถ้ายังเล่นแบบนี้เรื่อยๆเนี่ย อาจจะเหนื่อยนะทั้งในบอลเอเชียแล้วก็ในฟุตบอลไทยลีกนะครับแต่ขึ้นชื่อบุรีรัมย์เขาคงจะมีการเปลี่ยนแปลงหลายๆอย่างให้ดีขึ้นนะครับแต่ถือว่าเป็นเกมที่สนุกนะบรรยากาศดีมากแฟนบอลเข้ามาเต็มต้องอย่างนี้ครับและเล่นกันสนุกสำหรับฟุตบอลไทยลีกคู่นี้แล้วก็ปิดท้ายที่ BG กันหน่อยเสมอระยอง สิ่งหนึ่งที่ BG ยังทำได้ไม่ดีเหมือนเดิมคือจังหวะยิงประตูใช้โอกาสเปลืองมากนะผมว่านี่คือสิ่งที่อีชิต้องไปแก้ไขแต่ต้องให้เวลาอีชิอย่าเพิ่งไปด่าเขาเพราะเพิ่งมาแล้วมันไม่มีเวลาฝึกซ้อมอะไรเยอะเลยเพราะบอลมันเตะเนี่ยพุธเสาร์พุธเสาร์แต่สิ่งหนึ่งที่น่าสนใจคืออีชิกล้าใช้เด็กว่ะ เขากล้าให้โอกาสเด็กเลยอ่ะ กล้าให้โอกาสเด็กไทยอ่ะอันนี้ผมชอบอย่างหนึ่งแต่ผลการแข่งขันในเกมระยองเนี่ยอาจจะยังไม่ได้แต่ถ้า3เกมที่อีชิคุมทีมเนี่ย ไม่ได้ขี้เหร่นะชนะ2เสมอ1แฟนบอล BG ก็อดทนกับอีชิหน่อยละกันเชื่อว่าอนาคตมันจะดีนะคุณผู้ชมอ่ะก็ประมาณนี้เรื่องของฟุตบอลไทยลีกอัปเดตประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็คลิปนี้แนะนำนี่เลยนะเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับคลิปนี้ฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยมุ่งสู่ 300,000 sub ไปด้วยกันฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับไปก่อนเจอกันใหม่สวัสดีครับ